ไม่อยากเสี่ยงความดันโลหิตสูงควรรู้ อาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้ควรเลี่ยง กินบ่อยทำลายสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้กันหรือไม่คะว่าปัจจัยที่ทำให้มีภาวะความดันโลหิตสูงนั้น ก็มาจากเรื่องของอาหารการกิน โดยเฉพาะอาหารที่มีส่วนประกอบของเกลือและโซเดียม ซึ่งวันนี้สุดติ่งจะมาบอกให้ได้ทราบกันว่า อาหารที่กินอยู่ทุกวันนี้ มีอาหารอะไรบ้างที่กินบ่อยหรือกินในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้มีความเสี่ยงภาวะความดันโลหิตสูงได้ และอีกอย่างการที่ร่างกายสะสมโซเดียมในปริมาณมาก ยังทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากทำลายสุขภาพไปมากกว่านี้ ต้องหันมาเช็คกันแล้วล่ะค่ะ ว่ามีอาหารและเครื่องดื่มอะไรบ้างที่ควรเลี่ยง หนึ่ง อาหารจำพวกเนื้อสัตว์แปรรูป ซึ่งอาหารจำพวกเนื้อสัตว์แปรรูป ถือว่าเป็นอาหารที่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปที่ต้องใช้เกลือในปริมาณมาก เพื่อช่วยรักษาความสดใหม่และยืดอายุของอาหารเหล่านี้ไว้ ดังนั้นถ้าหากต้องการกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูป อย่างเบคอน แฮม หรืออาหารอย่างเนื้อสัตว์รมควัน แนะนำว่าอย่ากินในปริมาณมากนะคะ และอย่ากินติดต่อกันหลายวัน เพราะจะทำให้ร่างกายสะสมโซเดียมในปริมาณมาก จนนำไปสู่ภาวะความดันโลหิตสูงได้นั่นเองค่ะ สอง อาหารที่มีน้ำตาล อย่างที่รู้กันดีว่าน้ำตาลเป็นอาหารที่ทำลายสุขภาพได้มากเลยทีเดียว ทั้งช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน เสี่ยงเป็นโรคหัวใจ และนอกจากเสี่ยงเป็นโรคเหล่านี้แล้ว การกินอาหารที่มีรสหวานเป็นประจำทุกวัน ยังทำให้ระดับความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นได้อีกด้วย ดังนั้นควรลดปริมาณของน้ำตาลในอาหารให้น้อยลง เพื่อให้ระดับความดันโลหิตลดลงตามไปด้วยค่ะ สาม อาหารแช่แข็งและอาหารกระป๋อง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในบ้านเราเรื่องของอาหารการกินก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น อย่างอาหารแช่แข็งและอาหารกระป๋อง ซึ่งสามารถทำกินได้ง่ายๆ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็กินได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะคะอาหารเหล่านี้ส่วนใหญ่จะผ่านกระบวนการแปรรูปที่มีปริมาณของโซเดียมที่ค่อนข้างสูง ซึ่งอาหารบางอย่างอาจจะมีปริมาณของโซเดียมที่มากเกินกว่าที่ร่างกายจะต้องได้รับในแต่ละวันด้วยซ้ำ และยิ่งถ้ากินติดต่อกันเป็นประจำ จะยิ่งทำให้ร่างกายเกิดการสะสมโซเดียมมากเกินความจำเป็น นั่นก็จะทำให้มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้ ดังนั้นก่อนกินอาหารแช่แข็งหรืออาหารกระป๋อง ควรดูปริมาณของโซเดียมก่อนจะดีมากๆเลยนะคะและแนะนำว่าอย่ากินบ่อย ควรกินอาหารอย่างอื่นร่วมด้วย ก็จะช่วยให้สุขภาพดีได้แล้วล่ะค่ะ สี่ อาหารหมักดอง อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าอาหารหมักดองจะต้องมีปริมาณของเกลือที่เยอะมาก เพราะอาหารหมักดองจะต้องใช้เกลือในการถนอมอาหาร ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารหมักดองบ่อยๆนะคะ เพราะนอกจากจะทำให้มีความเสี่ยงภาวะความดันโลหิตสูงแล้ว การกินอาหารหมักดองยังทำให้เสี่ยงเป็นโรคอันตรายอื่นๆได้ด้วย ดังนั้นเพื่อป้องกันสุขภาพ จึงแนะนำว่าควรเลี่ยงอาหารหมักดอง หรือควรกินในปริมาณที่พอเหมาะ อย่ากินบ่อย และควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้มีสุขภาพดีได้แล้วล่ะค่ะ ห้า ขนมขบเคี้ยว ขึ้นชื่อว่าเป็นขนมใครๆก็ชอบใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งความหวานมันอร่อยของขนมนั้น ควรจะระวังไว้ให้ดีนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วขนมขบเคี้ยวมักจะมีปริมาณของโซเดียมที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ดังนั้นก่อนกินขนมขบเคี้ยวควรอ่านฉลากก่อน เพื่อดูปริมาณของโซเดียม ที่สำคัญควรกินในปริมาณที่พอเหมาะ อย่ากินบ่อยจนเกินไป แค่นี้คุณก็จะมีความสุขกับการกินขนมขบเคี้ยว โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงความดันโลหิตสูงแล้วล่ะค่ะ หก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ถ้าหากดื่มในปริมาณมาก และดื่มเป็นประจำจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการทำลายสุขภาพให้ย่ำแย่ และยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายหรือโรคอันตรายต่างๆในอนาคต รวมถึงช่วยลดความเสี่ยงความดันโลหิตสูงด้วย แนะนำว่าอย่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก และควรหลีกเลี่ยงการดื่มติดต่อกันทุกวันด้วยนะคะ และท้ายสุดนี้สำหรับอาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้ ก็ไม่ได้ห้ามให้กินซะทีเดียวนะคะ สามารถกินได้แต่ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่กินบ่อยเกินไป แค่นี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายสะสมโซเดียมจนก่อให้เกิดความเสี่ยงภาวะความดันโลหิตสูง และเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้แล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ